สำหรับคนที่มีองค์ในคือสายฤาษี ถ้าคุณมีองค์ในคือสายฤาษีคุณจะมีหน้าที่อะไร ถ้าคุณมีองค์ในของคุณคือสายฤาษีนะคะ ขอแสดงความยินดีจากหัวใจเลยค่ะ เพราะนั่นแปลว่าคุณคือผู้ที่เคยถือพรต และรักษาธรรมมาก่อน และในชาตินี้นะคะ คุณกลับมาอีกครั้งเพื่อสืบต่อสัจจะวิชาและสติแห่งบรรพชนค่ะ หน้าที่ของผู้ที่มีองค์ในสายฤาษี 1. สืบสานวิชาและสัจจะของโลกเก่า โลกเก่าของฤาษี ฤาษีไม่ได้แค่มีวิชาเวท แต่ถือสัจจะเป็นแก่นแท้ ถ้าคุณเป็นสายองค์ฤาษีนะคะ หน้าที่ของคุณคือรักษาแก่นแห่งคำสัตย์วาจา และนำวิชาเก่ามาใช้ในทางธรรม คุณอาจชอบเรียนรู้เรื่องยันต์ เรื่องคาถา หรือธรรมะลึกๆ และเข้าใจได้โดยรวดเร็วโดยไม่ต้องมีใครสอน ฤาษีไม่ได้เกิดมาเพื่อรู้มาก แต่เพื่อสืบต่อให้คนบนโลก ไม่ลืมรากเหง้าจริงของสัจธรรม ค่ะ 2. สร้างสมาธิ สติ ญาณ เพื่อนำพาคนให้พ้นจากโมหะ สายฤาษีคือผู้ที่ฝึกจิตอย่างแท้จริง คุณมักจะเป็นผู้ที่นิ่งกว่าคนรอบตัว เข้าใจทุกข์ได้ลึก เข้าใจทุกข์ลึกๆของมนุษย์ และรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ หรือไม่ควรพูดเมื่อไหร่ คุณอาจรู้โดยไม่เห็นว่าใครมีทุกข์ หรือใครกำลังหลงทาง คุณไม่ได้เป็นนักสอน แต่คือครูเงียบ ผู้ส่งพลังแห่งความสงบออกจากภายใน 3. ทำพิธีกรรมปลุกเสก ตั้งของสื่อกับฟ้า หรือครูบรรพชน ฤาษีเป็นต้นทานของพิธีกรรมโบราณแทบทุกอย่าง เช่น การตั้งขันครู การปลุกเสกยันต์เครื่องราง การปลุกวิญญาณ การเรียกครู ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้เอง หรือรู้สึกเชื่อมทันทีเมื่อคุณได้ทำหน้าที่ หน้าที่ของคุณคือ สืบครูแห่งสายฤาษี สายบรรพต เป็นที่พึ่งของคนที่หลงทาง โดยไม่เรียกร้องอะไรตอบแทน คนสายฤาษีนะคะ ที่แท้จริงแล้วจะรู้สึกพอใจที่สุดเมื่อได้นำทางโดยไม่หวังผล คนมักเข้าหาคุณเมื่อชีวิตเขาพัง เมื่อเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร และคุณ จะพูดเพียงไม่กี่คำก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้ ฤาษีคือเข็มทิศที่เงียบ ผู้ที่ยืนอยู่กลางป่า แต่คนหลงทางจะหาท่านเจอเสมอ 5. ฝึกจิตผ่านสัจจะค่ะ และส่งต่อด้วยการลงมือไม่ใช่คำพูด คุณอาจมีหน้าที่สอนศิษย์บางคน ให้กลับมาสู่จิตเดิม ไม่จำเป็นต้องเปิดสำนัก แต่ชีวิตของคุณจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้รู้จักตน ผ่านการเฝ้ามองคุณ ฤาษีมักส่งวิชาแบบไม่สอนตรง แต่ใครพร้อมเขาจะเข้าใจเอง 6. ชดใช้วิบากกรรมเก่าด้วยการรักษาศีลและให้ผู้อื่นพ้นกรรม ฤาษีบางท่านในอดีตเคยใช้เวทผิด เคยหลงในอำนาจ หากคุณมีองค์ฤาษีที่ส่งมาในภพชาตินี้นะคะ คุณอาจมีหน้าที่แก้ของเก่า โดยการนำผู้อื่นให้พ้นทุกข์ คุณจะเจอคนที่ติดกรรมหนักๆ และคุณคือคนกลางที่ต้องช่วยให้เขารอด 7. สื่อสารกับองค์อื่นๆ ได้ง่าย เป็นสะพานระหว่างฟ้าและดิน ฤาษีเป็นผู้สื่อกลางชั้นสูง ถ้าคุณรำถวายเทพได้เอง เห็นภาพในสมาธิ ได้ยินเสียงครู หรือฝันชัดเจนขึ้นบ่อยๆ แสดงว่าคุณถูกใช้ให้เป็นประตูเชื่อมพลังค่ะ ลักษณะของผู้ที่มีองค์ฤาษีในตัว จะรักสงบ ชอบความสงบ ไม่ชอบแสดงออก แต่กลับเป็นที่นับถือ ชอบอยู่นิ่ง ชอบป่า ชอบธรรมชาติ หรือที่เงียบ มีญาณเห็นกรรม เห็นความจริงที่คนอื่นไม่เห็น ศรัทธาในครูอย่างลึกซึ้ง รักความสัตย์ สัจจะวาจาอย่างสุดหัวใจ ชอบสะสมของที่เกี่ยวกับฤาษี เช่น ดาบ ผ้าโพก ยันต์ ขันครู สรุปนะคะ ฤาษีไม่เคยเรียกใครว่าศิษย์ แต่ใครที่ฟังตนเองได้จนสุดทาง นั่นแหละคือผู้ที่สืบสายอย่างแท้จริง หากคุณอยากรู้ว่าองค์ฤาษีที่คุณเชื่อมอยู่คือใคร เช่น ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีพรหมเมธ ปู่ฤาษีตาไฟ มาแชร์กันนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากฟังเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อีก ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงใจได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จากโสริยา สุริยะวรมัง